Jayāsanāgatā buddhā jitavā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคน วันนี้เรามาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิสวดมนต์ฟังธรรม เจริญบุญกิริยาวัตถุ โดยการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม บุญก็คือความสุขหรือความอิ่มใจ ความอิ่มเอิบของใจ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จำเป็นของชีวิต ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ <coughs> ก็เป็นผลบุญที่เราสร้างมาในอดีต อดีตชาติเราเคยสร้างบุญกุศลขึ้นมา การให้ทาน บำเพ็ญศีล บำเพ็ญภาวนา ทำคุณงามความดี ซึ่งก็ส่งผลให้มาถึงชาตินี้ เราได้มีโอกาสจิตวิญญาณก็ได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ ยิ่งกว่านั้นเราเกิดแล้วก็มีโอกาสมาพบกับพระพุทธศาสนา คำสอนพระพุทธเจ้าก็ยิ่งมีบุญใหญ่ ที่เรามาพบกับพุทธศาสนา ก็ต้องมีเหตุ เหตุในอดีต ที่เราได้รับความสะดวกสบายด้านวัตถุ <coughs> ก็ตาม หรือด้าน สิ่งแวดล้อม ที่ดีที่เอื้อ อำนวยต่อความสุขของเรา ความเจริญของเรา ก็เป็นบุญของเรา ที่เราได้มาพบ คำสอนพระพุทธเจ้าก็เป็นบุญเก่าของเราเป็นเหตุ เราเคยศรัทธามาก่อน หรือชาตินี้ก็ได้กลับมาเจอพระพุทธศาสนา ที่เรามีความสะดวกสบายมีอาหารพอได้กินมีที่อยู่อาศัย อยู่ในบ้านเมืองที่ สงบ มีโอกาสทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนี่ก็เป็นบุญเก่า ที่เรามาศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในชาตินี้ เหตุในอดีตอาจจะเป็น ที่เราเคยศรัทธาในพุทธศาสนาอาจจะได้ เคยได้พบกับพระพุทธเจ้า ก็เป็นไปได้ ในอดีตชาติ เราระลึกชาติไม่ได้ แต่ถ้าเราพิจารณาเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆที่เรามีความสะดวกสบายอย่างนี้ ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา อย่างนี้ ก็มีโอกาสสูงเราเคย ทำบุญกับพระพุทธเจ้าในอดีต จะเป็นพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม ของเรา หรือจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ได้ ในการทำบุญ ศรัทธาในพุทธเจ้า ในคำสอนของท่านก็เป็นบุญใหญ่ ซึ่งจะให้ผล ต่อเนื่องส่งผลถึงชาติต่อๆไป ชาติหน้า หลายชาติด้วย ที่เรามาศรัทธาในพระพุทธศาสนาชาตินี้ ก็มีเหตุมีปัจจัยในอดีต ใครๆก็เป็นอริยทรัพย์ของเราเป็นศรัทธา ทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ <coughs> ทรัพย์ภายนอกเราก็รักษาอยู่แล้ว แต่ทรัพย์ภายในเราต้องรักษาด้วยกัน บุญเราก็รักษาด้วยการทำบุญ รักษาของเดิมเช่นการนิสัยที่จะให้ทานช่วยเหลือคนอื่น นิสัยที่จะ อยู่ในศีล สำรวมกายวาจาไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็เป็นทรัพย์เป็นของเดิมที่เราต้องรักษาด้วยการ ปฏิบัติต่อไป จะรักษาศีลในชาตินี้ก็ต้องมีความตั้งใจดีต้องมีสติต้องมีปัญญา ต้องเห็นคุณค่า แม้ในการภาวนาการสวดมนต์ฟังธรรมภาวนา เราคงจะเคยทำมาแล้ว จึงจะมาทำชาตินี้ เหตุก็อยู่ในอดีต ผลอยู่ในปัจจุบัน ก็คือเรามีโอกาส ฟังธรรม เจริญการภาวนา ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ มีโอกาสภาวนาในอนาคตด้วย ถ้าเราไม่ทำบุญในชาตินี้ ไม่ทำทาน ไม่บำเพ็ญศีล ไม่ภาวนา ก็เชื่อหรือ เหตุปัจจัยจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงจนหมดไป ชาติหน้าก็จะลำบาก อาจจะไม่ได้พบพระพุทธศาสนา มามีโอกาสดีเหมือนที่เรามีในชาตินี้ พระพุทธเจ้าก็เลยให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็คือเรารักษาของดีที่เรามีอยู่แล้ว และพยายามเพิ่มด้วยการปฏิบัติ สร้างเหตุให้เพิ่มเติม ผลจะได้ตามมา ว่าที่โลกนี้ทุกอย่างก็ อาศัยเหตุปัจจัย จึงจะเกิด บุญกุศลก็เหมือนกัน บุญกุศลเกิดจากเหตุ ก็คือต้องมีการกระทำของเรา การกระทำทางใจ ทางวาจา ทางกาย ถ้าไม่ทำ บุญก็ค่อยๆหมดไป หายไป เหมือนดอกบัว ที่เมืองออสเตรเลียนี้ เมืองเมลเบิร์นก็ อุณหภูมิ ดินฟ้าอากาศไม่เหมือนเมืองไทย ไม่เหมือนเอเชีย บางวันก็ร้อนแต่บางวันก็หนาว ดอกบัว อยู่กับความหนาวไม่ค่อยเติบโตไม่ค่อยเจริญ แต่ถ้ามีแดดออกมา ดอกบัวที่อยู่ในสระน้ำที่นี่จะค่อยๆขึ้นมา จนกระทั่งโผล่จาก ผิวของน้ำ ถ้าแดดส่องลงมาไปเรื่อยๆ ความร้อนของแสงแดดจะทำให้น้ำอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นจน ดอกบัวงามและก็บานออกมาได้ แต่ถ้าอุณหภูมิอากาศ ต่ำไป แดดไม่มี ดอกบัวไม่บาน หรืออาจจะไม่โผล่จากน้ำเลยก็ได้ เห็นชัดเจน ดอกบัวจะบานก็ต้องมีเหตุปัจจัยสำคัญก็คือแสงแดด ความอบอุ่น ไม่มีแสงแดดไม่มีความอบอุ่น ดอกบัว บานไม่ได้ บุญกุศลของเราก็เหมือนกันก็ต้องมีเหตุปัจจัยจึงจะเกิดและก็จึงจะงอกงาม ไพบูลย์จึงจะให้ผลจึงจะ เกิดประโยชน์แก่เรา จึงจะรู้สึกอิ่ม ต้องทำบุญก่อน ต้องมีการกระทำเป็นเหตุ <coughs> ความรู้สึก สุขใจอิ่มใจเป็นผล จะตามมา หลักของพุทธศาสนาก็อยู่ ที่ตรงนี้ ท่านก็ให้เราพิจารณา แทนที่จะ มองผิดไปมีความคิดเห็นผิดว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ พระเจ้าหรือเทวดาเทพเจ้าจะบันดาล ความสุขทุกข์ของเรา หรือจะอยู่ที่ โชคลาภอยู่ที่ดวง หรืออยู่ที่ ธรรมชาติที่ให้มา อันนี้ไม่ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่เหตุปัจจัย ถ้าเราสร้างเหตุดีผลดีก็ต้องตามมา แต่เพราะ เหตุปัจจัยในชีวิตของเราในใจของเราสลับซับซ้อน มีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ด้วยกันบางที่ ผลดีก็อาจจะออกมาช้าก็ได้ เร็วก็ได้ แต่แล้วแต่เหตุปัจจัยเพราะเหตุปัจจัยไม่มีเหตุเดียวสิ่งเดียวที่เราทำมาในชีวิตมีทำ หลายสิ่งหลายอย่างทุกวันทุกวัน บางที่บางคน ขยันทำความดีแต่ผล รู้สึกยังไม่เกิดยังไม่เห็น บางทีก็ท้อแท้ใจเสียใจ เอ๊ะเราทำความดี เคยให้ทานรักษาศีลเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้วยังไม่เห็นผลดี ดอกบัวยังไม่บาน ก็เลยเกิดความสงสัย แต่ท่านให้เรามองพิจารณาละเอียด เหตุถ้าเราสร้าง มันก็ต้องมีผลตามมาแน่นอนแต่ว่าจะเร็วจะช้าจะออกมายังไง ต้องดู ไปเรื่อยๆบางที วิบากกรรม ผลชั่ว ก็ให้ผลเกิดมาก่อน ขวางทางก็มี กรรมประเภทขวางทางหรือเป็นอุปสรรคก็มี กรรมประเภทตัดรอนก็มีเรากำลังเสวยผลกรรมดีที่เราเคยสร้างมาแต่ว่า เพราะเราเคยสร้างกรรมชั่วด้วยมันก็ตัดรอนกันไม่ให้ผลดี เกิดขึ้น หรือเกิดแล้วมันจะ เหมือนมีใครขโมยไปกำลังเสวยสุขจากการกระทำของเราแล้วก็มีคนมาเหมือนมีคนมาขโมยความสุขของเราไป ที่จริงไม่มีใคร ก็คือ กฎแห่งกรรมก็เหตุปัจจัยในอดีตเราเคยทำลายเขาความสุขของเขา ชาตินี้เรากำลังเสวยสุขก็เลย วิบากกรรมทำให้ความสุขหายไปทันทีก็เป็นได้ <coughs> เหมือนบางคนกำลังจะทำความดี ไปวัดจะไปทำบุญ โดนรถชนก็มี ถ้าโชคดีบุญเหตุไม่รุนแรงก็บางที รถชนแต่ไม่บาดเจ็บแต่ว่ารถเสียกลางทางก็เลย มาวัดไม่ได้ทำบุญไม่ได้กำลังคิดดีอยากจะทำความดี แต่มีอุปสรรค ตัดขวางทาง บางคนที่หลังทำบุญแล้วกำลังกลับบ้าน ก็โดนรถชน บุญไม่รุนแรงก็ไม่บาดเจ็บอะไรแต่รถเสียหาย ไม่สะดวกไม่ดี ต้องเสียเงินหรืออาจจะเสียรถไปเลย กำลังเสวยสุขที่ไปวัดใหม่ทำบุญฟังธรรมปฏิบัติธรรมแต่ว่ากลับบ้านมีอุปสรรค ชีวิตเป็นอย่างนี้ มี ผลกรรม เกิดขึ้นสลับซับซ้อนตลอดเวลาทั้งดีทั้งชั่ว ทำความดีแต่ผลไม่ดีก็ยังมี แต่บางทีผล ไม่ดีกำลังเกิดก็มีผลดีเข้ามาช่วยได้ บางที ตกลำบากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นเอา สิ่งที่ดีเกิดขึ้น บางที่ตกงานทางนี้เขาก็ให้ออกจากงานแต่ว่าฝั่งโน้นเราก็ได้เจอคน และโอกาสที่จะทำงานก็ได้งานดีอาจจะได้งานดีกว่าเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็ให้เรา มีความอดทนในชีวิตและก็มีการ กระทำในฝ่ายดีสม่ำเสมอ พอเราทำความดี ก็เป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งที่ดีเข้ามา บางทีก็ช้าบางทีก็เร็วแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆผลดีก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน บางทีก็เพิ่มขึ้นด้วย <coughs> เช่นคน รู้จักภาวนาแล้วก็ขยัน สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันทุกวันขยัน จิตใจจะค่อยๆดีขึ้นแล้วสติปัญญาจะค่อยๆพัฒนาจน เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจความคิดเห็นที่ถูกต้องที่เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น ในที่ที่เคยหลงเข้าใจผิดหลงผิด กลับมา เกิดปัญญา เห็นถูก เข้าใจในระบบกระบวนการของกฎแห่งกรรมก็ได้ จิตใจสว่างขึ้น และเข้าใจอะไรคือบุญอะไรคือบาปชัดเจนขึ้นบางทีก็เปลี่ยนนิสัยเลยก็มี บางคนพอภาวนาแล้ว ตัดบางอย่างที่ไม่ดีออกจากชีวิตเลยในวันเดียวก็เป็นได้ เลิกเลยบางทีบางคนเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำ พอภาวนาเห็นโทษแล้วเกิด จิตใจที่ละเอียดขึ้น ก็เห็นโทษก็เลยตัดสินจากนี้ไปจะไม่ตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้ว ก็เป็นได้ เหมือนคนนั้นที่เป็นชาวประมง มีปลามีเรือออกไป จับปลาทุกวันทุกวันแต่พอมานั่งสมาธิเกิดความคิดโอ้ อันนี้เป็นบาปเรา ทำให้ปลา ตายเป็น ร้อยเป็นพันเป็นหมื่นตัวแล้ว ปลาก็ทุกข์ เพราะเรา เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกับตัวเองแล้วก็สงสารปลาก็เลยเลิกเลย ขายเรือแล้วก็เปลี่ยนอาชีพเลย <coughs> อย่างนี้เป็นต้นพอเราภาวนาเกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมาก็เริ่มเห็นโทษของ สิ่งที่เราเรียกบาปธรรมเช่นความคิดที่จะ ฆ่าสัตว์ลักขโมย ประพฤติผิดในกามโกหกว่าเขา หรือดื่มสุราหรือติดยาเสพติด พอเรานั่งสมาธิเห็นชัดเจนโอ้สิ่งเหล่านี้มีโทษก็เลยเลิกเลยบางคนก็เลิก ทีเดียวเลยพอเห็นครั้งเดียวก็เลิก จบตลอดชีวิตไม่ทำอีกบาปแบบนั้น การทำบุญก็เช่นเดียวกันการทำทาน บางคนไม่เคยทำ ไม่ชิน รู้สึกตัวเองไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับศาสนา ไม่คุ้นเคยก็เลยไม่ค่อยไปวัดไม่ค่อยทำบุญทำทานไม่ค่อยช่วยเหลือคนอื่น แต่อาจจะมี โชคดีอาจจะเจอเพื่อนที่ชวนไป หรือเจอพระครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้ทำบุญ แล้วก็ลงมือทำ เกิดความสุขใจสบายใจขึ้นโอ้ นิสัยเปลี่ยนทันทีโอ้นี่เป็นสิ่งที่ดี เราเคยเห็น ไม่รู้กี่คนกี่ครั้ง ที่เปลี่ยนนิสัยจากคนที่ไม่รู้จักการให้ทานกลับมาให้ทานได้สม่ำเสมอด้วย ขยันด้วย และทำเยอะด้วยบางคน <coughs> จากไม่เคยทำกลับมาทำดีกว่าเขาก็ได้ เพราะ เห็นคุณค่า จะเลิกทำบาปก็ต้องเห็นโทษ จะทำบุญก็ต้องเห็นคุณค่า ที่เราเรียกเห็นก็คือความเห็นเปลี่ยน ปัญญาเกิด รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าบุญเป็นสิ่งที่ดี บาปเป็นสิ่งที่ไม่ดี บาปทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจ ไม่สงบ ไม่นิ่ง ไม่อิ่มรู้สึกทำให้เรารู้สึกขาดบกพร่อง บุญตรงกันข้ามทำให้เรารู้สึกอิ่มสงบ สบายใจเย็นใจ สุขใจ ไม่ต้องไปคิดมากแค่ดูความรู้สึกของทั้งกายทั้งใจบุญก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น จิตใจดีขึ้นก็ความคิดของเราก็ดีขึ้น สติปัญญาก็ดีขึ้น สุขภาพร่างกายก็มักจะดีขึ้นด้วย บุญก็มีผลทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทุกอย่างก็ดีขึ้น บาปก็มีผลเหมือนกันเราทำบาปมันก็มีผลต่อกายวาจาใจด้วย ในช่วงแรกเราอาศัย บารมีสายปัญญาของพระพุทธเจ้าเราฟังธรรมหรือครูบาอาจารย์ที่แนะนำ หรือแม้แต่เพื่อนกัลยาณมิตรแนะนำต่อมาเราไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกบุคคลภายนอกเท่าไหร่เราก็อาศัยสติปัญญาของเราเอง ค่อยๆมอง กายวาจาใจของตนแล้วก็พิจารณา บุญมันดีกว่าบาป แค่นั้นเอง อยากให้ชีวิตดีขึ้นก็ทำบุญ ด้วยกายวาจาใจทานศีลภาวนา บาปเราก็รู้จักแล้วมันทำให้ชีวิตวุ่นวายไม่สงบไม่สบายคนอื่นก็วุ่นวายเราก็วุ่นวาย ทำบาปบ่อยๆก็มักจะ เป็นเหตุให้เราคบหรือ อยู่ด้วยกับคนอื่นที่ทำบาปด้วยกัน ชีวิตก็ยิ่งเลวลง เสื่อมลง ใจบาป มันก็ใจมืด ใจบุญใจสว่าง มันต่างกันตรงนี้ ถ้าเราทำบุญทำความดี ก็จะเป็นเหตุให้เราพบคนอื่นที่ทำความดีด้วยกัน เราจะเข้าหากันคบกัน เขาจะชวนเราทำความดี เราจะชวนเขาทำความดี เราจะคบกับคนที่มีศีลมีธรรมชีวิตก็ต้องดีขึ้นแน่นอน โอกาสที่จะทำความดีก็ต้องเกิด ครอบครัวที่ไหนที่มีหนึ่งคนที่ชอบทำบุญ <coughs> ก็จะค่อยๆเจริญขึ้น เพราะว่าคนนั้น จะมีโอกาสดึงคนอื่นในครอบครัว ให้ดีขึ้น พระเจ้าบอกเราจะตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่มารดาบิดาด้วยการ พาเขาไปวัดฟังธรรมให้เกิดสัมมาทิฏฐิเกิดศรัทธา เกิด ความสุขใจจากการทำบุญ ลูกเกิด เราก็ต้องสอนลูกให้ศรัทธาในพุทธศาสนา สอนให้มีศีลมีธรรม ก็เลยมีแค่คนเดียวในครอบครัวในตระกูลที่ทำบุญทำความดี ก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะเลย เช่นเดียวกันถ้ามีคนหนึ่งที่ ทำบาปเป็นประจำ ก็จะมีผลกระทบต่อทุกคนในตระกูล เพราะฉะนั้นนั่นก็ให้เราคบหาสมาคมกับ บัณฑิตกับผู้เป็นกัลยาณมิตร เพราะเป็นเหตุปัจจัยให้ เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ดี ได้ทำสิ่งที่ดี ได้เห็นสิ่งที่ดี ชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้น คนที่ชอบทำบาปประจำแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไป ถึงจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนที่เรารู้จักคนที่เรา ทำงานด้วยกัน อาจจะยังรู้ว่าเป็นใคร แต่เราไม่ต้องไปคบหาใกล้ชิดอะไร เพราะว่าเขาใจมืด เขาจะพาจิตใจของเราให้เสื่อมลง คบหาคนที่จะพาจิตใจของเราให้ดีขึ้นดีกว่า คนที่จะสนับสนุนให้เรา ทำความดี เข้าวัดก็ได้ และช่วยเหลือในสังคมทำบุญทำทานก็ได้ ถ้าเราคบหาสมาคมกับคนดี จิตใจของเรา จะดีขึ้น เหมือนดอกบัวที่รับความอบอุ่นจากแสงสว่าง ของแสงแดด ดอกบัวอยู่ในความมืด ไม่ได้รับแสงแดดมันก็อยู่แค่นั้น สุดท้ายมันก็เหี่ยวมันก็ตายไป ไม่บานไม่สวยไม่งาม <coughs> ใจคน ถ้าไม่ได้รับธรรม ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ฟังธรรมไม่รู้จักแนวปฏิบัติ ดำเนินชีวิตในทางที่ดีก็จิตใจจะค่อยๆเสื่อม แล้วก็ชาติหน้าก็ยังไม่รู้จะเกิดที่ไหนเพราะไม่ได้สร้างเหตุ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณาทุกวันเนาะถ้าเราพิจารณาถึงอดีตทำไมเรามาเกิด มาเป็นมนุษย์อย่างนี้มีโอกาสฟังธรรมอย่างนี้ปฏิบัติธรรมทำความดีอย่างนี้ อาจจะทำให้เราไม่ประมาทเพราะเรารู้ว่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้แล้วก็ทำให้ มีขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นท่านก็ให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาท อันนี้มันทำให้ชีวิตเจริญแน่นอนดีขึ้น สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดธรรมะเป็น คำแนะนำแนวทางชีวิตที่ดี พูดเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้ ทุกคนเจริญในธรรมนะ
หันธมยังธรรมคถาสาธุกาลังทธามเส สาธุ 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 อนุโมทามิ